สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาปลูกข่าจ้ะ ช่วงนี้ปลูกแต่ข่าพี่น้องขยายพันธุ์ข่าไว้ แต่ว่า <laughs> เปิดคลิปมาพามาเบิ่งบักโม่ก่อน บักโม่ไก่สิได้กินแล้วล่ะมีแต่ห้อยนกเจาะพี่น้องนี่สิได้กินสุกบ่ดอก
นี่อันนึงนี่
ใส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 โอ้นี่อันนึง
มันเจาะ
อืมไก่สิสุกแล้วล่ะคือ
ปุ๊บปาก
เออ เบิ่งก่อน อันนี้หมด โอ้ยุอ่อนยุ่งพุ่นว่านก นกหลายแห้งมาเจาะกิน มาสวนกับท่านว่าสองคนมานี่
มันมีเรื่องมาเลย
เออบ่มีลุงมาเลย ลุงเฝ้าเฮือนมานี่
เจ๊ก็ไปเฮ็ดงานอยู่โรงเปีย
โอ้ไอเต้เฮ็ดงานอยู่โรงแป้งไอท่านว่าบ่ได้ไปโรงเรียน
ก็จะไปโรงเรียนไข่
<laughs> ใครเล่นอยู่ในเถียง แต่ว่าเห็นแม่ถ่ายคลิปกะ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็น พี่น้อง เอฟ ซี เฮาว่า ท่านว่าหนาฮักแห้งว่าสันขอบคุณครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
<laughs> เสือลาดรูปแห้งวันนี้ยิบเสือมาพิษโต
เดี๋ยวเธอพี่โตเอาส่วนนี้มาน่ะ
ไปไปเบิ่งก่อนอืม
นี่เห็นมันน่ะ
มันแรงหลายพี่น้องคอยคุดเป็นข้องใส่ไก่แล้วก็ปลูก
ยกตัวนี้ว่าอะไรนี่
เออ
ยกที่เห็นมาไหว
บ่โอ้ลาบ่ยกขี้เห็นมาไว้ให้แม่นี่
เอาสายตัวนี้มาเอาตัวนี้
เออ
ให้ให้มันไป
ปลูกข่าเหลืองพี่น้อง
ไม่งั้นว่าสั่งเกินหน่อย
เออเออบักแตงตัวนี้บักแตงอันไทยพี่น้อง
จังไทย
พันธุ์ที่ปลูกอยู่ข้างเฮือนนั่นล่ะ เนื้อฟูหวานหอมจ้ะ นี่
ซื้อมาเราก็บ่เกิดหน่วย
เริ่มเป็นหน่วยแล้ว เออ เดี๋ยวมันก็เกิด มันกำลังเกิดลูก มันแรงแม่บ่ได้รดน้ำให้ นี่แม่กำลังต่อขุดอันข้องใส่ไก่มาให้นี่ เดี๋ยวก็ได้กิน ถ้าว่าเห็นจอเป็นหน่วยแล้วก็บ่โดนได้เห็นบ่บักแตงโมเฮาปลูกแตงไทยไว้น้ำหล่องบักพร้าวน้ำมองปลูกบักพร้าว
พูด พูดพูด ดูหัน
เออเออเออ
นี่
ขุดมาเทื่อละเงาพี่น้องก็มาปลูก นี่ขุดหล่องใส่ข้องใส่ไก่กะบ่ใหญ่บ่ลึกดอก ตามแห้งเจ้าของจ้ะ
บนหนักซ้ายมาเลย
เออ ก็เปิดน้ำซ้ายนั่นละว่างไว้เดี๋ยวมันก็เต็มมันก็สิซุ่มขึ้นมาทางข้างนี่ยามมาสวนก็ปลูกเปิดน้ำไว้ก็สิบ่ยากเสียเวลาอันเดสายพี่น้อง
บ่บ่ต้อง
สปริงเกอร์ก็มีอยู่ใกล้ๆนี่ มันก็บ่ซุ่มง่าย ไปเห็นของผู้ใหญ่บ้านอัศวิน
สวิงเกอร์ใหญ่
อัศวินเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ก็เลยลองเบิ่งพี่น้อง มันซุ่มดีข่ามันก็สิงาม ปลูกได้มือละ
นี่
ห้าสิบหกสิบเงาจ้ะ
นี่
นี่ <laughs> ท่านว่าอยากนำเสนอพี่น้องเฮาแห้งแด่ <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่ก็ลงคำเว้า <laughs> สิได้กินอยู่บ่จักมีพี่น้องเฮาอยากได้ เมล็ดพันธุ์อยู่บักแตงไทย
บ่มีหน่วยบ่ได้คิด
ซื้อเพิ่นมากินมันแสบพี่น้องตัวนี้ แตงไทยคือกันอยู่ได้หัก ลั่งลั่ง ลั่งแบบกับบ่แสบ มันสีจางจางเจียวเร็ว แต่ว่าตัวนี้เนื้อมันฟูฟูมัน หวานหอมจ้ะ กุดกระปุกได้เทื่อละข้าวก็ไปพักยกอยู่เถียงกับหลาน มาถ่ายคลิปให้พี่น้องค่ะเบิ่งน้ำพอ ครับครับ น้ำไหลแห้งก็ให้มันซึมอยู่หันละลูกให้มันซึมมันซึมออกข้างๆนี่ ปลูกแล้วก็สิหาแนวมาคุมพี่น้องเศษหญ้านี่ละ คุมไว้ ฟังนั่นก็ปลูกแล้ว เหลือฟังนี่ เดี๋ยวสิพายางไป
ต้นหนึ่ง
สุดเลย
อีต้นหนึ่ง
ขุดกะ
บ่เลิก
บ่เลิก <laughs> แห้งแม่เนาะ อ้วนกับบ่ซอยเว้ยอ้วน อ้วนกับไข่อยู่เถียงให้อยู่เถียง ขุดได้ซ้ำนี่ล่ะแห้งแม่มันแดดแห้งแม่เมื่อย
บ่ไหวนี้เลยว่ะ
ขุดเป็นโค้งๆงอๆ น้ำมะพร้าวเต็มแล้วทั้งนั้น
ของมาผีเลยบ่มาต่อยพุดนี่
เออน้ำมันขาวหาบักพร้าวหลายโพด เดี๋ยวแม่อัดไว้ก่อน ให้มันซึมเขาหน่อยๆพอ
นั่นอะไรล่ะ
อืม พอแล้ว เดี๋ยวมันสิลอย
นั่นได้อัดไว้ดีกว่าไม่ทันได้อัด
อืม บ่อัดบ่อัดเบิ่งแม่สิเบิ่งเองดอก แต่มันอยากซอยได้ลูกก็ได้ ไม่เห็นหญ้าก็ต้องลกกับพี่น้อง
ต้องเห็นอยากกันล็อก
เออ
แล้วนี่ล็อกบ่
เบิ่งแม่สิลกเอง ถือ มันถือมันถือหนักมันก็ลกขึ้นง่าย
คือยิงล็อกบ่อยู่
ขาดเป่าขนาดเลยเฮ็ดเวียกปีนี้พี่น้อง บางคนนี่ปลูกต้นไม้ท่าฝนนี่บ่ได้เรื่องเลยล่ะ เพราะว่า
กล่องเป็นยังวะ
มันแล้ง <laughs> กล่องสิเป็นอีหยังกล่องบ่สายหาเพิ่นก็กล่องเป็นอีหยังวะ <laughs> เพิ่น เอฟ ซี ว่าหลงรักน้องท่านว่าว่าซั่น <laughs> ขี้มูกย้อย
จะไปโรงเรียนทำหมุกหน่อย
ขี้มูกย้อยบ่ได้ไปโรงเรียน เออ ตัวนี้มันโน่นโน่นให้มันซึมลงค่อยๆพ่อ
มีรางวัลน้ำบ่
หึ
น้ำปลาตีนบ่
มันหดหลายพื้นที่หาไรพี่น้อง จำเป็นก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ปลูกไว้ทั้งข้างๆเอา
ไปอีกไปสุดอีก
ปลูกกระมองที่มองห้างบ่ได้อันนี้วัดดอกกะเอาเลย
มองห่างกับโคตร
อืม
ไป
เปิดสายยางไว้ทั้งเทิง
นี่
น้ำ ถ้าขึ้นก็ไหลคอย ถ้าแดดก็ไหลแห้ง น้ำโซลาร์เซลล์เฮา
เออเซล
น้ำมันก็สิซึมออกไปพุ่นแล้วพี่น้อง บ่อยากโหดออกบัดนี้ เปิดไล่ไป
โอ้เจ็บ
อิหยังล่ะ <laughs> สิมาเบิ่งตัวปลูกแล้ว
ตัวแม่ปลูกแล้ว
เออตัวแม่ปลูกเมื่อวานนี่ เมื่อวานก็ปลูกได้ห้าสิบหลุม อุ้ยไปเอามีดมาให้แม่เลยเว้ย
ฮะ
เอามีดมาให้แม่เนี่ยอยู่มองกอกน่ะ
แข็งบ่
นอนนอน
นอน
เออ นอนจอคา
มันจ่อข้าวบ่
อืมอืม เห็นขี้มันออกนี่พี่น้อง
นี่ขี้แล้ว
มันสิหลอดบ่
เอาเกี่ยวก็ได้นะ
เอามาเอามาบ่เอามีดนั่น
เลย เลยมีดล่ะ ยากเกินมีด
<laughs> พอได้มีหมูปากมาสวนก็ได้ มา มาเบิ่งแม่สิปาดออกเบิ่ง
อืม
ตู้นอนนี่อยู่นี่ นี่พี่น้อง
หนอนจ่อ
เออ นี่นอนเจาะ
นี่
เฮ็ดเส้นแล้ว พอใหญ่ใส่ว่า ต้องขยายไว้ไว้ๆแล้วก็เห็นโตมันก็อันนี้พี่น้อง
บ่ ไม่ตอนเป็นน้ำบ่เป็น
อืม
โทรหาลูกเดี๋ยว
โตแล้ว อ้วนสีออกเบิ่งอ้วน เห็นโตนบ่ สีเบิ่งเอามาสีใส่กล่องติล่ะ สิเห็นโตนอนบ่
นี่นี่นี่
ไหนโอ้ยนี่เด้แม่นอีหลีนี่พี่น้องนี่
นี่ นี่ แม่นแม่นแม่น
อืม
นี่
นี่นี่
เออ นี่นี่นี่มันเข้าไปเลยนี่
นี่เด้นี่
เออ
ตายแล้วนี่ นอนนี่ล่ะสำคัญเลยเจาะถ้าลงล่ำแล้วก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง ต้องมันเบิ่งคืออย่างอื่นเลย
มันเข้าไปนี่เลย
เออบักพร้าวคือกัน ผุ่นต้นหนึ่ง เมื่อวานแม่ขุดมาปลูก
พูดตัวหนึ่งพูดตัวหนึ่ง
ขุดมาปลูกก็เห็นอยู่พี่น้อง ว่าแม่เอาออกเบิด นี่ ถ้าเฮ็ดสวนถ้าบ่ดูแลก็
พูดพูดตัวหนึ่ง
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
อืม
สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังสิพามาอัปเดตใหม่ ปลูกในร่องอันนี้มัน มันสิซุ่มดีจ้ะ เมื่อยเนี่ยจักหน่อยก็อดเอาขุดร่อง บ่เลิกปานใดดอก <laughs> ซ้ำถาฝนคลิปหน้าพอกันไหม เดี๋ยวสิปาดเอานอนทำลายนอนก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ เอาล่ะท่านผู้ชมเขาลูก